ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังพยายามทะลวงจุดตีบตันเขายังไม่บรรลุเซียนหวังอยู่เพียงเซียนจวินขั้นสูงสุดเท่านั้นเฉินเซี่ยงต้องบ่มเพาะพลังมากว่าคนทั่วไปถึงห้าเท่าหากเป็นคนทั่วไปที่มากทรัพยากรคนเหล่านั้นย่อมมเป็นเซียนหวางได้อย่างรวดเร็วแต่ถึงอย่างนั้นเฉินเซี่ยงก็มีทักษะเทพและวารีนักพรตช่วยเสริมแต่ด้วยเพราะบ่มเพาะในวิธีที่แตกต่างจากคนทั่วไปเขาจึงทะลวงจุดตีบตันได้ยากกว่า แม้จะกล่าวถึงผลเสียเช่นนั้นแต่นั่นก็ทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าคนในระดับเดียวกันถึงห้าเท่า ยามนี้ตันเถียนของเฉินเซี่ยงถูกปกคลุมด้วยหมอกปราณสีดำดูน่าเกลียดแต่ถึงอย่างนั้นรูปแบบสัตว์เทพทั้งห้าในตันเถียนกลับอัดแน่นไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์มุกสวรรค์ก่อร่างกลายเป็นรูปทรงสัตว์อสูรที่ชัดเจน หากเจ้าบรรลุเซียนหวางปราณแท้จริงภายในร่างของเจ้าจะแปรสภาพเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์ความแข็งแกร่งของเจ้าจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า เจ้าต้องทะลวงจุดตีบตันให้ได้หลงเสวียอีกล่าว ในระหว่างการฝึกฝนเฉินเซี่ยงบ่มเพาะเสริญฝึกปรุงยาจนกระทั่งยามนี้เขาสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนได้แล้วเขากลายเป็นเซียนเม็ดยาเขาสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาสัตว์อสูรนักพรตที่เป็นเม็ดยาเซียนให้หลงเสวียอีกินได้ ดังนั้นนางก็ก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดเช่นกัน แม้ยามนี้ร่างกายของซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่จะยังบาดเจ็บพลังไม่ฟื้นคืนดังเก่าแต่พวกนางก็ได้หลงเสวียช่วยยกระดับเสินเต้าทั้งยังได้โลหิตกระต่ายหยกเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายหากเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ได้พวกนางต้องทะลวงระดับพลังจากในอดีตไปไม่น้อยแน่ เฉินเซี่ยงยังไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับหลิวเมิ่งเอ๋อเขาคิดว่าบิดามารดาของหลิวเมิ่งเอ๋อแข็งแกร่งทั้งสองคงไม่ยอมให้นางแต่งงานกับหลัวยี่เทาแต่กลับกลายเป็นว่าหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างเป็นฝ่ายยอมให้เกิดงานแต่งงานเองหากเฉิน เฉินเซี่ยงรู้เรื่องเข้าเขาคงไม่อาจสงบใจฝึกฝนต่อ สิ่งที่สำคัญของเฉินเซี่ยงในยามนี้คือการทะลวงขอบเขตหลงเสวียอีให้ความสนใจกับเรื่องนี้มาก ไม่นานนักหลงเสวียอีได้ยินเสียงบางอย่างออกมาจากร่างกายของเฉินเซี่ยงเสียงมันเหมือนพลุไฟที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง บรรลุเซียนหวางแล้วเหรอ ถ้าอันธพาลน้อยเป็นเซียนหวางไม่รู้ว่าจะน่ากลัวขนาดไหน หลงเสวียอียิ้มพลางกล่าวดูเหมือนกระดูกของเขากำลังเปลี่ยนแปลงทำให้ร่างกายยกระดับไปสู่ขอบเขตกายนักพรตสวรรค์ขั้นสูง วารีนักพรตนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนางเดาว่าร่างกายของเฉินเซี่ยงคงยกระดับไปยังกายนักพรตสวรรค์ขั้นสูงแต่นั่นเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วยามนี้ร่างกายของเฉินเซี่ยงบรรลุขอบเขตกายนักพรตสวรรค์ขั้นสูงสุดแล้ว กายนักพรตสวรรค์ขั้นสูงสุดจะเปลี่ยนให้กระดูกกลายเป็นทองคำไม่รู้ว่าขอบเขตใดจะเปลี่ยนให้กระดูกกลายเป็นหยกซูเหมยเหยาเดินมาข้างกายหลงเสวียอี กระดูกหยกเหมือนจักรพรรดิเม็ดยาน่ะเหรอ คงอีกนานอย่างน้อยเขาต้องผ่านความทุกข์ตรมของนักพรตที่เก้าก่อนหลงเสวียอีกล่าวท่านเองก็ขัดเกลาร่างกายได้สบายๆโลหิตกระต่ายหยกช่วยได้มากแต่น่าเสียดายที่เจ้าอันธพาลน้อยใช้ไม่ได้หากเขาต้องการเปลี่ยนให้กระดูกกลายเป็นหยกเขาต้องพยายามอย่างหนัก ร่างกายของเฉินเซี่ยงเปล่งแสงสีทองจนทำให้ผิวหนังดูราวกับฉาบเคลือบด้วยทองยามนี้ความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาเปลี่ยนแปลงมหาศาล เมื่อผู้เชี่ยวชาญบรรลุถึงขอบเขตเซียนจะไม่ได้รับพลังแห่งการบ่มเพาะและการยกระดับพลังจะทำได้ยากกว่าเดิมหากต้องการยกระดับพลังอย่างรวดเร็วต้องใช้เม็ดยาจำนวนมหาศาลเสริมเท่านั้น เมื่อเป็นเซียนหวางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายจะเป็นไปอย่างรวดเร็วอีกไม่นานเขาน่าจะตื่นซูเหมยเหยากล่าว ทันทีที่นางกล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ลืมตาทันทีเขามีความสุขที่ทะลวงขอบเขตพลังได้ยามนี้เขารู้สึกตื่นเต้นกับพลังมาก แต่ แม้เขาจะทะลวงระดับและได้รับพลังที่น่าเกรงขามแต่ในแดนสวรรค์ทั้งเก้านี้เขารู้ดีว่ายังมีผู้ที่ทรงพลังกว่า ดังนั้นพลังเพียงแค่นี้จึงไม่นับเป็นอันใด ในที่สุดก็เป็นเซียนหวางสักที เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่นเขารู้สึกได้ถึงพลังของเซียนหวางเมื่อบรรลุเซียนหวางก็ทำให้เขามีจิตวิญญาณของราชาแต่เขาเป็นเซียนหวางที่ไม่มีปราณแท้จริงเพราะปราณเหล่านั้นได้กลายเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว รีบดูเร็วว่าก้นโลงศพมีอะไร หลงเสวียอีกล่าว โลงศพนี้ดูเหมือนโลงศพทั่วไปแต่ที่ก้นโลงด้านในมีรูปแบบวิญญาณมากมายเฉินเซี่ยงรู้มาก่อนแล้วเขาสัมผัสรูปแบบวิญญาณเหล่านั้นทุกวันพยายามจดจำกระทั่งยามนี้รูปแบบวิญญาณเหล่านั้นได้ถูกบันทึกลงในสมองของเขาหมดแล้ว มีแค่รูปแบบวิญญาณนั่นแหละ เฉินเซี่ยงกล่าวเขาไม่ได้ผิดหวังกับมันเพราะวารีนักพรตเป็นประโยชน์กับเขามาก เดี๋ยวนะ เมื่อสังเกตรูปแบบวิญญาณดีๆเฉินเซี่ยงกลับเห็นร่องรอยบางอย่างมันเป็นตัวอักษรโบราณ ยามนี้สายตาของเฉินเซี่ยงดีขึ้นมากแม้เป็นเม็ดทรายขนาดเล็กเขายังเห็นได้ชัดเจน มันเขียนว่าอะไร หรือจะเกี่ยวข้องกับรูปวิญญาณพวกนี้ หลงเสวียอีเร่งกล่าวถาม ประตูแห่งเขตสวรรค์ เฉินเซี่ยงพึมพำรูปแบบวิญญาณพวกนี้ใช้สร้างข่ายพลังเพื่อเข้าสู่เขตสวรรค์ มันคืออะไร เฉินเซี่ยงหรือจักรพรรดิปีศาจจะอยู่ที่นั่น หลังจากหลงเสวียอีได้ยินนางขมวดคิ้วแน่นราวกับรู้บางสิ่ง เสวียอีข้าเคยได้ยินมาว่าเขตสวรรค์มีพลังงานอยู่หลายชนิดพลังงานทั้งหมดนั้นหล่อเลี้ยงแดนสวรรค์ทั้งเก้าจึงเรียกขานเขตสวรรค์แห่งนั้นว่าเขตสวรรค์ไร้สิ้นสุดซูเหมยเหยากล่าว อาจารย์รองเคยกล่าวว่าเขตสวรรค์ไร้สิ้นสุดน่าสะพรึงกลัวและมีผู้เชี่ยวชาญมากมายที่เดินทางไปที่นั่นเป่ยยู่ยู่กล่าว หลงเสวียอีพยักหน้าเขตสวรรค์ไร้สิ้นสุด ที่นั่นน่าสะพรึงกลัวมันเป็นโลกที่เกิดจากพลังงาน เดิมที่แดนสวรรค์ทั้งเก้าไม่มีตัวตน เขตสวรรค์ได้ดูดซับพลังงานทุกชนิดผสานเข้าด้วยกันจนระเบิดก่อกำเนิดเป็นแดนสวรรค์ทั้งเก้าและให้กำเนิดสรรพชีวิตมากมายนับไม่ถ้วน แต่เมื่อล่วงถึงช่วงเวลาหนึ่งเขตสวรรค์ก็หายไป แต่วิธีการจะเดินทางไปที่นั่นข้าเองก็ไม่ทราบ ดูเหมือนเขตสวรรค์พยายามจะควบคุมแดนสวรรค์ทั้งเก้าอยู่หลายครั้งแต่ทำไม่สำเร็จ เฉินเซี่ยงเก็บโลงศพไปก่อนกล่าวดูเหมือนแดนสวรรค์ทั้งเก้าจะไม่ธรรมดาอย่างที่คิดบางทีเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าแห่งจักรพรรดิอาจเกี่ยวข้องกับเขตสวรรค์ไร้สิ้นสุด รีบออกไปเถิดที่ผ่านมาไม่รู้พวกนั้นได้อะไรจากที่นี่ไปบ้างและไม่รู้ว่าพวกมันจะก่อเรื่องอะไรขึ้นบ้าง หลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงเดินไปมุมห้องกระตุ้นข่ายพลังเคลื่อนย้ายเพื่อนำตนเองออกไปข้างนอกกระทั่งปรากฏตัวในหุบเขามังกรปีศาจ วิหารปีศาจยังคงอยู่ที่เดิมมันซ่อนตัวอยู่กลางอากาศหากครั้งหน้าเฉินเซี่ยงจะเข้าไปเขาสามารถใช้พลังมิติของตนเข้าไปได้ เฉินเซี่ยงยังอยู่ในแดนสวรรค์มังกรยามนี้เขาเร่งมุ่งหน้าไปยังวังเซียนมังกรทองคำเพื่อหาข่าว เมื่อเฉินเซี่ยงไปถึงวังเซียนมังกรทองคำเขาทราบข่าวเรื่องการแต่งงานของหลิวเมิ่งเอ๋อทันทียามนี้เขาไม่คิดจะหาข่าวอื่นๆแล้วเขารู้สึกแค่เพียงต้องการทำลายเมืองกระบี่สวรรค์ให้พินาศ หลัวยี่เทา ไอ้สารเลว เขาจำได้ดีว่าในวันที่เขาถูกผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นจับตัวหลัวยี่เทาทำอะไรกับเขาไว้บ้างเขาโกรธแค้นและสาบานกับตนเองไว้ว่าหากแข็งแกร่งพอเมื่อไหร่เขาจะทำลายเมืองกระบี่สวรรค์ก่อนเป็นที่แรก ยามนี้เขายังไม่รู้ว่าฮังเจียนเทียนได้เริ่มเคลื่อนไหวและไม่รู้ว่าทำไมหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างถึงได้ยอมยกหลิวเมิ่งเอ๋อให้พวกมัน แต่สำหรับเขาแล้วสิ่งเร่งด่วนที่สุดคือทำลายเมืองกระบี่สวน โชคดีที่ข้ายังออกมาทัน เฉินเซี่ยงก้าวเข้าข่ายพลังเคลื่อนย้ายมุ่งหน้าสู่แคว้นเซียนเหรินหวังทันที เมื่อมาถึงเขาเห็นร่องรอยที่หวังเจียนเทียนทิ้งไว้ทั้งยังพบเหรียญหยกที่ไม่ได้เป็นของชายชรา ทำไมหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างถึงได้ขังพี่เมิ่งเอ๋อไว้ ยังไงพวกมันก็จะให้พี่เมิ่งเอ๋อแต่งงานให้ได้เหรอ ช่างเถอะ ไปถามบิดามารดาของนางก็รู้ เฉินเซี่ยงสืบข่าวสถานการณ์เขาไปพบหลิวซ่งหยูและซ่งหญิงได้รู้ว่าทั้งสองเป็นผู้ยอมให้เกิดงานแต่งงานจริงแม้ทั้งสองจะรู้ดีว่าหลิวเมิ่งเอ๋อไม่ได้ชอบหลัวยี่เทาทั้งยังรู้ว่าการแต่งงานกับมันจะทำให้นางทุกข์ใจแต่ทั้งหมดนั่นหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างเป็นผู้บงการเบื้องหลัง ข้าจะไปช่วยพี่เมิ่งเอ๋อที่หมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้าง เฉินเซี่ยงมุ่งหน้าไปที่นั่นทันทีหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างอยู่ในแคว้นเซียนเหรินหวางเฉินเซี่ยงพบว่าพวกมันคอยควบคุมแคว้นเซียนเหรินหวางแทบทั้งหมด หวูชางหงเป็นเพียงหุ่นเชิดของพวกมัน หากชายชราไม่ยอมก็จะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้น ที่ด้านนอกหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้าง เฉินเซี่ยงกำลังรอให้บุคคลสำคัญของหมู่บ้านออกมายามนี้เขาเป็นเซียนหวางแม้จะเป็นเพียงเซียนหวางขั้นต้นแต่หากพบเซียนหวางคนอื่นๆเขาสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย หมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างมีพื้นที่ขนาดใหญ่มีประชากรมากมายตัวหมู่บ้านตั้งอยู่บนภูเขายักษ์ยามนี้พวกมันเฝ้าระวังหมู่บ้านด้วยมาตรการสูงสุดซึ่งข่ายพลังป้องกันที่ทรงพลังจำนวนมากถูกเปิดใช้งาน ข่ายพลังเหล่านั้นสร้างขึ้นจากรูปแบบวิญญาณที่ได้รับสืบทอดมาจากเทพผู้สร้างทำให้มันแข็งแกร่งและทรงพลังมาก เฉินเซี่ยงเหลือเวลาไม่มากหลังจากรออยู่ครึ่งชั่วยามยังไม่พบเซียนหวังออกมาเขาจึงต้องลงมือกับเซียนจวินแทน เขาทำให้เซียนจวินคนหนึ่งหมดสติใช้สับวิญญาณค้นความทรงจำของมัน เมื่อทราบข้อมูลและสิ่งต่างๆเกี่ยวกับหมู่บ้านแล้วเขาก็ปลอมตัวเป็นเซียนจวินคนนั้นและมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้าน เซียนจวินผู้นี้เป็นชายวัยกลางคนหลังจากค้นความทรงจำของมันทำให้เฉินเซี่ยงรู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่ตัวตนระดับสูงของหมู่บ้านแต่มันรู้ว่าสถานที่กักขังหลิวเมิ่งเอ๋ออยู่ที่ใด นางถูกขังอยู่ภายในถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเซียนจวินผู้นี้เป็นผู้ร่วมสร้างมันขึ้นมา เฉินเซี่ยงใช้เคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์สำรวจจากบนท้องฟ้าเขาพบภูเขาขนาดเล็กมากมายแต่ทางทิศตะวันออกมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งที่มีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษต่อให้เป็นเซียนจวินผู้นี้ก็เข้าไปไม่ได้ มีแค่เซียนหวางที่เข้าไปในนั้นได้ เฉินเซี่ยงรู้ว่าข่ายพลังป้องกันหมู่บ้านยากจะทำลายต่อให้เขาใช้พลังทั้งหมดก็ทำลายไม่ได้ หมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างเป็นเหมือนเมืองแห่งหนึ่งภายในมีบ้านเรือนมากมายบนถนนคลาคล่ำไปด้วยผู้คนแต่คนเหล่านี้ไม่แข็งแกร่งนักเขาต้องหาเซียนหวางเพื่อแฝงตัวเข้าไป เมื่อมาถึงบริเวณหนึ่งในที่สุดเขาก็พบเซียนหวางที่กำลังเดินออกมาจากส่วนที่กักขังหลิวเมิ่งเอ๋อตามความทรงจำของเซียนจวินแล้วชายชราผู้นี้มีนามว่าหวางหลงเมื่อสองที่แล้วมันเป็นเซียนจวินเมื่ออมันบรรลุเซียนหวางมันจึงได้ยกระดับศักดิ์ฐานะจนกลายเป็นคนสำคัญของหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างและสามารถเข้าไปในส่วนสำคัญได้ ได้ เฉินเซี่ยงตามชายชราไปชายชราหันมองแต่ไม่ใส่ใจเพราะบริเวณนี้คลาคล่ำไปด้วยผู้คนการที่มีคนอยู่ข้างหลังย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ชายชราเดินไปมาเป็นระยะทางไกลแต่คนผู้นั้นยังติดตามมันอยู่แต่ในขณะที่มันคิดว่าผิดสังเกตทะเลสติของมันก็ถูกจู่โจมกระทั่งมันหมดสติไป ในช่วงหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงทำความเข้าใจทักษะสังหารพิภพสวรรค์ได้ไม่น้อยและเมื่อครู่คือทักษะสังหารจิตวิญญาณที่สร้างการจู่โจมทางจิตวิญญาณที่ทรงพลัง ทันทีที่ชายชราหมดสติเฉินเซี่ยงใช้ทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงแปลงร่างเป็นชายชราแล้วเก็บมันเข้าไปไว้ในกระถางกักขัง แม้จะอยู่ท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายแต่เฉินเซี่ยงก็ปลอมตัวได้อย่างหมดจดสิ่งที่ผู้คนเห็นคือชายชราเกือบจะล้มผู้คนไม่เห็นว่าเฉินเซี่ยงทำสิ่งใด เมื่อเฉินเซี่ยงทรงพลังมากขึ้นเขาก็ใช้ทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงได้ตามใจปรารถนาหลังจากอ่านความทรงจำของชายชราแล้วเขาก็มุ่งหน้าไปยังพื้นที่สำคัญหากจะเข้าพื้นที่ส่วนนี้ต้องเข้าผ่านประตูหน้าเท่านั้น เฉินเซี่ยงผ่านการตรวจสอบไปได้อย่างง่ายดายเขาเร่งมุ่งไปยังสถานที่กักขังหลิวเมิ่งเอ๋ออย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญของหมู่บ้านมีน้อยมากขนาดหวังหลงยังไม่รู้เรื่องนี้ดูเหมือนมันจะไม่รู้เรื่องสำคัญของพื้นที่ส่วนนี้เฉินเซี่ยงเดินไปตามถนนหลักบริเวณนี้เป็นใจกลางของหมู่บ้านแต่เซียนหวางที่ปรากฏตัวกลับมีไม่มาก เฉินเซี่ยงคิดว่าแปลกแต่กับหวังหลงที่เข้านอกออกในส่วนสำคัญมาแล้วสองปีเหตุการณ์นี้แปลกมากดูเหมือนไม่กี่วันก่อนจะเกิดบางเรื่องขึ้น เฉินเซี่ยงสังหรณ์ใจไม่ดีเขาจึงเร่งไปยังที่ที่กักขังหลิวเมิ่งเอ๋อทันทีเมื่อไปถึงเขาไม่พบผู้ใดอยู่เฝ้าที่กักขังนางเหลือเพียงกลิ่นหอมของนางเท่านั้น บัดซบพวกมันเอานางไปแล้ว แต่ทำไมพวกมันถึงได้แอบทำเงียบๆพวกมันเอาพี่เมิ่งเอ๋อไปแลกกับอะไร เฉินเซี่ยงนั่งอยู่บนเตียงที่หลิวเมิ่งเอ๋อเคยนอนพลางขบคิด อาวุธเทพหงเพลิง เส้นใยแห่งหงเพลิง หมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างน่าจะใช้สิ่งนี้แลกเปลี่ยนกับบางสิ่ง บิดามารดาของนางรู้เรื่องนี้บางทีทั้งคู่อาจเป็นคนบอกหมู่บ้านเองว่าเมิ่งเอ๋อมีอาวุธเทพหงเพลิงซูเหมยเหยาถอนหายใจ เป่ยยู่ยู่เยหยันพวกมันน่าจะทำทุกอย่างเพื่อแยกอาวุธเทพหงเพลิงออกมาจากหลิวเมิ่งเอ๋อแล้วแต่ทำไม่สำเร็จก็เลยบอกเมืองกระบี่สวรรค์ว่านางมีอาวุธเทพหงเพลิงและทำการแลกเปลี่ยนเมืองกระบี่ส่วนมั่งคั่งทั้งยังได้สมบัติของจักรพรรดิปีศาจมายังไงก็เถอะพวกมันไม่ยกเลิกงานแต่งแน่พวกมันคงเทียบเชิญขุมกำลังใหญ่มากมายหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้างเลยแอบไปเมืองกระบี่สวนอย่างลับๆหลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงยิ้มอย่างมืดมนหมู่บ้านลูกหลานเทพผู้สร้าง ข้าจะทำให้พวกเจ้ารู้ว่าสมบัติของเทพผู้สร้างทรงพลังขนาดไหน เฉินเซี่ยงนำค้อนเทพผู้สร้างและเตาปรุงยาเทพที่ผนึกอีกาเพลิงตะวันดำออกมา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ